โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง ก็สิเมื่อสวีเดนกินจิ้มจุ่มด้วยพี่น้อง ครับผมบอกครับบาบนอีกเช่นเคยครับผมพี่น้อง นี่ครับผม จิ้มจุ่ม นี่ แซ่บว่ะแซ่บป่ะครับผม แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
จิ้มจุ่มด้วยนี่เนาะโอ้
ครับ
ของแท้เลย ไปอร่อยไหมครับ โอ้โห โอ้จิ้มจุ่มนี่สุดยอดเลยครับ
ตั้งแต่กล้วยมาเลยวะ
นี่ครับผม
เอาไปโชว์ออนเนี่ย
เนาะเดี๋ยวเสื้อออนเสื้อออนนี่จิ้มจุ่มสุดยอดเลยครับผม
เอ อเอาโชว์โชว์ออนเนี่ยไหม
ยำใส่กันกันนี่เนาะหน้าเป็นผ้ามาได้ครับในห้างแซ่บนี่ผมผ้ามาบ่ได้กินได้เนาะนี่ครับนี่กลมๆด้วยนี่
ยอดความเจ้า
นะพี่ว่าป้าดเนาะหน้าเนาะ
จิบจุบจิบจุบ
แซ่บแล้วหน้าเนาะสุดยอดเลยคิดถึงบรรยากาศบ้านเฮาเลยนี่
อ้วนลากหญ้าอ้วนลากหญ้า
ครับผมสุดยอดอ้วนลากย่า
อ้วนลากหญ้า
นี่
เดี๋ยวว่าทัก
แซ่บป่ะแม่ โอ้พาแม่มากินนี่เนาะสุดยอดสุดยอด น่า เฮ้ยว่าแม่กินน้ำเก๊กฮวยพร้อมด้วยนี่ เนาะแม่เนาะ
น้ำเก๊กฮวยกินน้ำเก๊กฮวยเบิดบ้าน
สุดยอด เนาะ นี่มีส้มตำพร้อมโอ้นาบีต้องหูจักร้านแซ่บด้วยเนาะนาบีเนาะซื้อร้านนั้นก่อนน่ะ
อ่าอ้วนอ้วนอ่าอ้วนลากหญ้า
เพื่อนรักย่าว่าซั่นโอ้มาเด้อพี่น้องผู้ใดมากิน
จ้า มาได้มาได้พักพักพวกกันพักพวกกัน
ครับพักพวกกันเด้อมาเด้อครับพี่น้องมากินนำนะครับ สุดยอดเลยครับนี่ อร่อยครับอร่อยอร่อยครับผม หัวเจได้แซ่บบ่แซ่บเช็ดเช็ดปากกินบ่เซาเนาะเจเนาะเฮา นี่ครับบ้านเพิ่นนี่นะครับผม บรรยากาศในนอกละในร้านครับ โอ้ จิ้มจุ่ม ไปสวีเดนบ่ได้กินได้นี่นะเฮ็ดกินเองได้บ่นี่ก็สิบ่คือต้นตำรับเพิ่นเด้เนาะแม่นบ่ล่ะ
เออ
เพิ่นพาขับรถไปมื้อนี้ฮอดพู้นแล้วนี่เนาะครับอยู่ นครนายกฮอดนี่ก็สุดยอดเลยครับขับรถสี่ชั่วโมงผู้เดียว อันนี้จิบๆเพิ่นว่า <laughs> แม่นบ่น่ะ
จิบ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 
อันน่ะสด
สี่ชั่วโมงจิบจิบ
สดเก๊กฮวยกับหลานด้วย
เออ
อ้อ
ก๊อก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 
นี่ครับผมโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
เชิญครับ ส่วนของหลายด้วยนี่โอ้ที่ร้านก็บินได้มื้อนี่เนาะเออเชิญ บินไปอันกรุงกรุงเปียงยางได้นี่ เบื้องก็สิตัดอ้อยให้เก่าแล้วพี่น้อง นะครับบรรยากาศใหม่พี่ให้น้องชมครับผม พรุ่งนี้ก็จะกลับไปสู้งานเหมือนเดิม สวีดับและสวัสดีครับผม โอ้สวีดับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุภูสุคน เมื่อนี้ก็สิเดินทางได้พี่น้องนี่ตำแรง พอดีก่อนเดินทางแวะมาบ้านนาวิว่าซั่น บ้านนาวิเพิ่นแฟนนาทักพี่น้อง เพิ่นมาพักกลับเมื่อคืนนอนสบายหลายครับ ซักผ้าตากแดดเรียบร้อยแล้วจักหน่อยสิเก็บผ้าเก็บแพร เตรียมตัวกลับสวีเดนครับพี่น้อง กลับไปลุยงานต่อโอ้บ้านเพิ่นงามเด้พี่น้องนี่เพิ่นน่ะ สุดยอดเลยครับนี่ บ้านนาวิเพิ่น สุดยอดเลยครับร่มรื่นครับผม สไตล์ บ้านเดียวพุ่นแหล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้มานอน นี่แล้วนี่ มีลูกหลานมาส่งพร้อมด้วยนี่มีน้องเอน้องโอ๊ตเนาะมาส่งด้วยนะครับนี่มาส่งพ่อแอนกับน้องแฟงน้องไฟเนาะ กลับแล้วเนาะอีกกี่ชั่วโมงเราจะได้กลับนี่ลูก ขึ้นเครื่อง
ประมาณสิบเก้า
ปา
สิบสิบหรือเก้าชั่วโมง
นับเลยใช่ไหม
ไหม
โอ้เนาะ
ไม่ไม่เราขึ้นเครื่องอีกสิบสองชั่วโมง
เดลต้านี่แหละ
สิบสองชั่วโมงใช่ไหมโอ้นับแล้วเนาะบัดนี้
ไปขึ้นรถ
เด้บ่ได้พ่อบ่ได้พ่อน้องอังมานี่โอ้สิบกว่าปีเนาะอังเนาะเฮา เมื่อพ่อน้องมาส่งมื้อนี้
เอาเตี๋ย
โอ้ยนี่แหละเนาะ
เอาเตี๋ย
ยูทูบเบอร์เขาเจ้าก็นี่ แต่ว่าแม่ก็แซ่บได้มื้อ
มามามา
โอ้ยเพิ่นถ่ายยูทูบ
กินเห็ดไข่ ที่ว่าหน้าเราอันเทคแคร์ดูแลโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อหน้าเด้อ
ปลากระพงตัวใหญ่
เลี้ยงส่งไปสุดยอดเลยจังว่ามื้อนี้
โอ้เลี้ยงส่งกินจนกินไปหมดแล้วเนี่ย
อืม
มันเป็นยูทูบเบอร์เตี๋ย
เฮ็ดกับข้าวแทบแซ่บด้วยนี่เห็นบ่นี่
เออเปิด ไปติดตามได้เรานี่เด้อ
เออนี่คือจะอยู่เลยครับนี่
เราอยู่อัน ปากอุบลคนไกลบ้านเด้อไปติดตามนี่เด้อ
อืม
เดี๋ยวจะกดไปเบิ่งดอก
ห้วยน้องอัง
ติดตามแต่บ่าวเท้าแล้วบ่าวเท้าพากิน
แม่นบ่อันนี้ผ้าลุยผ้าเลาะเด้นี่เออนี่ล่ะนี่
อันนั้นอันนี้ เดี๋ยว ชื่ออย่างเกาะ
เนาะ
บ่าวเท้า เราซื้อบ่าวเท้า
<laughs>
ไอ้อันนี้นะ
บ่าวอุบลคนไกลบ้าน
แม่นี่นะ
เข้าไปกดเร็วนี้เลยเอาโทรศัพท์มา
เออ เออโทรศัพท์มาดูอ๋อ
อืม
นี่ล่ะนี่
อัน
มีเน็ตบ้าง
อดเองกดตามพ่อแล้วบ่
บ่พอแกสิบปีเด้น้องอังนี่เนาะนี่
เบิ่งมีแต่เบิ่งแต่ YouTube เลย
ตามบ่าววนนะ
ครับผม YouTube ก็มีผมก็ลง YouTube นำครับผม YouTube ก็มีลงเล่นลงหัวไปซั่นล่ะนะ อันนี้เฮาไปเที่ยวไสมาไสเนาะ
เดี๋ยวจะเข้าไปติดตามให้
ครับผมขอบคุณครับนี่ เฮ็ดได้กับเจ๊ใหญ่เรา ถือใจแต่เฮ็ดเราเฒ่ามาโซ่ด้วยนี่เป็นจังได๋นี่
แกงเห็ดละโงกคักเลย
สุดยอดเลยแม่นบ่นี่
บ่าวบนคนเมืองเลย
พูดแซ่บบ่แม่เฮ็ด
บ่าวอุบลคนไกลบ้าน
โอ้เราเฮ็ดกับข้าวแซ่บบ่เนาะนะพี่นี่ในฝีมือเด้นี่นี่นะครับนี่
จ้า
สวีเดน
แม่ครัวนี่สุดยอดเลยครับนี่เฮ็ดแซ่บเบิดซุแนว
สวีเดนน้ำ
เพิ่นว่า
แกงเห็ดละโงกโอ้
สุดยอด
สะใจคุณ
ก่อนกลับสวีเดน
มีแต่ดอกตุ่มๆเบิ่ง
เอาตุ่มๆนั่นนะ
บ้านเพิ่นนี่โอ้ร่มรื่นเด้อครับนี่พุ่นน่ะป๊าด เราเฮ็ดฝีมือมื้อนั้นก็
เดี๋ยวไปสิอยากมันได้ท่านเมืองนอก
ครับมื้อนั้นเนาะถ้าแม่น้องสิอยากนำเด้อน่ะเนาะโอ้
ผู้ใดบ่ได้กินแกงเห็ดละโงกปีนี้ฉันได้กินนะคุณตัว
แม่นบ่
คนที่ติดตามหลาย
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันครับผม
ได้กินแล้วมันว่าปีนี้ได้กินแล้ว
ครับ
ปีนี้กินแล้ว
โอ้เดี๋ยวพ่อ
บอกตรงๆ
น้องอังพ่อน้องเอพ่อน้องโอ๊ตนี่ก็ดีใจกันแล้วนี่พ่อหลายปีแล้วบ่ได้พ่อลูกพ่อเต้าเนาะนี่พ่อลูกพ่อหลาน อังก็ไกลจังหาเนาะอังเนาะแม่นบ่ล่ะ สุดยอดสุดยอด นี่นะครับคนเลี้ยงน้องแฟงเด้นี่แต่เด็กน้อยอุ้มขี้อุ้มเหี่ยวตะกี้เนาะ <laughs> นี่เลยนี่เดี๋ยวนี้อุ้มบ่ไหวแล้วบ่อังเนาะ
ย้ำแต่ ย้ำแต่นอนย้ำที่นอนขี่รถไปแต่บึง
เออ
แก่นนครพี่อัง
<laughs>
ให้ยามใดพาไปเลาะหรอวะติ
นั่งมอเตอร์ไซค์แหละอันขึ้นมอเตอร์ไซค์ของเขาให้
หัวใส่ไปเลาะมันยามมันหาย
นี่เด้อ
น้อยน้อยน้อยสิเนี่ย
อืม
มอไซค์คันนั้นยังเหลืออยู่บ่
ที่แม่ขี่อยู่แหละเรา
บ่
พุ่นน่ะ
รักษานี้ไง
เนื้อย่างโอ้ยเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด นวีต้อนรับอย่างเต็มที่โอ้ขอบคุณหลายๆนะวีเอ้ยเนาะพี่เจ้าของเจ้าของบ้านเพิ่นเด้อครับนี่
จ้า
ทั้งงามทั้งใจดีพร้อมเด้นี่บ่ธรรมดาเด้นี่
จ้า
สุดยอดเด้นี่
คนบอกกับปาก
ได้
กับข้าวกับข้าวแซ่บพร้อม
หวานแม่ตักให้ใส่เลยนะ
หึ
ติ๊กต็อกจิ้มซีฟู้ดตักใส่เลย
ครับ
ติ๊กต็อกเราก็ลง
มีคือกันกับว่าอุบลไกลไกลบ้านคือกันนั่นล่ะ
เข้าไปเบิดทุกแนวเลย
อืม
อันอัง
ไทยนี่เนาะ
มาเถอะนะเอ้ยนัดอังเด้อ ไปเฮ็ดธุระมันแล้ว
โอ้อังมีธุระมื้อนี้เออเราไปนี่เฮ็ดงานเด้
อยู่บ้านอ่ะ
อืม
นี่เด้พี่น้อง
ที่มาย้ำเดี๋ยว
เอ้ยโทรละสามหา
ไม่แต่เจ้าเจ้าสะดวกน่ะ
เอ้ยโทรไลน์หาแล้วมึงลางาน
ครับผม
เขาใช้ไลน์นี้ตลอดเลย
อืม
เบอร์
อืม
เจ้าใช้ไลน์นี้มา
อืม
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
เจ้าคมกว่านี้นั่นน่ะ
ครับผม
เงี้ยเนื้อจุ่ม
สุดยอดแล้วเนาะ
นะ
มองไป
อืม
ไม่จะได้เอา
ง่วงไปอังง่วง
ทักไปแล้ว
ไปนอนเล่นทางทางพอทักกัน
ผู้ใดอดบ่ เราเฮาออกจาก
ดีที่ต้มดีเนี่ย
เวียนมาติ
อัง
อืม
อังแล้วมันหาก็ออกเวียนมา
มันมันดีเที่ยม
ออกเวียน
อืม
อันคั่วอันนั้นมาให้เอ้ยกิน
นี่พี่น้อง
ผมอำลำเลย
อืมผมลำเด้อ
ดีแท้เนาะ
มันก็ไปคั่วอันนั้นให้เอ้ยคั่วอันเอี่ยงก่อนแมงอันดักแด้มากิน
นะเจ้าก็ลืมมือกันยังเรื่องที่แหละ
สุดยอดเลยพี่น้อง
กินดักแด้นี่
คุณน่ะ
อิ่มย้อนดักแด้ไอ้อังนี่ละกินอย่างบ่ได้มันบ่ใหญ่
แม่นอยู่
กินน้ำครับ
ใหญ่กัน
มื้อเช้ากินดักแด้บักหลาย
บอก
ดักแด้ไอ้อัง
แล้วพ่อมีจังหวะ
โลนึง
มือมันเป็นอิ่มๆอยู่แฟง
แม่เพิ่งขึ้นบนลงมากิน
แฟงเพิ่นขึ้นไปเอิ้นว่าย่าหนูยัง
นะพี่น้องเอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องนะพี่น้องเนาะพบกันไหมครับ
ย่ายังเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงไปหรอกเพราะว่ากิน มื้อเช้านี่ไปอิ่ม
สวีดับและสวัสดีครับผม
ดักแด้ไอ้อัง